ได้แล้ว ไม่ถ่ายวิดีโอ กวาดไปเลย ถ่ายวิดีโอ เอาพาพี่น้องมารับชมเด็กน้อยเพิ่นมาเฮ็ดจิตอาสาเนาะ นักเรียนโรงเรียนเสลภูมิ กับบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่บ้านดงประเสริฐเฮานี่ล่ะนะคะ แต่ว่าเพิ่นไปทุกโรงเรียนเนาะ พระอาจารย์เพิ่นพาเด็กน้อยทำความสะอาด เพิ่นมาเฮ็ด มื้อนี้เป็นวันจิตอาสา แล้วก็ข้างบนเป็นเผยแผ่ตอบปริศนาธรรม แล้วก็อบรมปฏิบัติธรรมแก่เด็กๆ ในช่วงเข้าพรรษานะคะ พอดีเราจะพาพี่น้องไปเดินเลาะดูสิ่งต่างๆ รอบวัดเนาะนะคะ เพื่อทำคลิปสวยงามให้พี่น้องได้รับชมนะคะ บ่ว่าสิเป็นนะคะ บ้านเรือนไทยนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็รูปช้างเนาะ ช้างองค์ ช้างพระพิฆเนศนั่นล่ะพี่น้องนะคะ ช้างนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าช้าง บ่แม่นพระพิฆเนศ หอมเอิ้นผิด เป็นเด็กน้อยเพิ่นมาเฮ็ดจิตอาสาเนาะ โรงเรียนเสลภูมิ วัดบ้านหลังแดง อยู่ในตลาดเสเฮาล่ะนะคะ อันนี้ก็คือออกจากเส100 โลเดียวนะบ้านนั่นนะ แต่ว่ามาวัดนี้ประมาณ 4 กิโล นี่พระพุทธเจ้าห้าองค์เด้อพี่น้อง นี่หมู่พามา อันเพลอันกล้วยทอดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เลยมาถ่ายคลิป เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งเฮ็ดแนวใหม่มาเนาะ มื้อนี้มาแบบฟ้าวๆ แบบบ่อันได้ตั้งหลักเนาะ เพิ่นเห็นกล้วยทอด อ้าว เอาไปวัดไปเพลบ่ว่าซั่น ก็บุบบับบุบบับมาโลดเนาะ ตัวตนก็บ่ได้แต่งอิหยังมาแบบสุภาพเรียบร้อยปานใด คือแบบตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวเอาหลานมาส่งโรงเรียนเนาะ แล้วก็มาไลฟ์สดเฮ็ดหยังซี้นะ แล้วก็บ่มีหมวกมีหยังใส่มา ก็เป็นแบบไปตามเนื้อเรื่องเนื้อผ้าไป ว่าสิพากันไปถ่ายคลิปมาแล้ว อันโรงงานเย็บผ้าเนาะ ก็ไปเบิ่งมาแล้ว บัดทีนี้ก็เลยชวนเฮามา อ่ะ ไปไปไปซั่นน่ะ ว่าซั่น วัดบูรพาเนาะพี่น้อง วัดบูรพานะคะ ห่างจากบ้านยายหอมประมาณ 4 กิโลนะคะ ก็จะมีรูปปั้นที่เพิ่นเฮ็ดถวายเนาะ บ่ว่าสิเป็นองค์เทวดานะคะ หรือหลวงปู่ทันใจนะคะ พาพี่น้องมาขอพร ข้างในเพิ่นก็อบรมเด็กน้อยมัธยมประถม แต่ว่าข้างนอกก็เป็นจิตอาสามัธยมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะอันพาท่องลง ข้างหน้าวัดนี่เป็นอันองค์เทวดาเด้อพี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทันใจเนาะ เดี๋ยวยายหอมจะพาพี่น้องท่อง <coughs> นี่ก็คือหลวงปู่ ปู่นะคะ ปู่นาคราชเนาะนะคะ เดี๋ยวท่องคาถาเสร็จจึงงวกไปทางขวานะคะ เพื่อไปชมน้ำตกแล้วก็ถ้ำของหลวงปู่นะคะ ตั้งนะโมสามจบ จุดธูปสามดอกนะคะ แล้วก็โอมนะโมพุทธายะ ยะอัสสะ มุสัง มุ สุมัง จะปาคะนะคะ เก้ารอบนะคะ เก้าจบนะคะ นะโมสามจบก่อนนะคะ จุดธูปสามดอกนะคะ แล้วก็ขอสิ่งเดียวในหนึ่งครั้งนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วถ้าได้ก็คือบูชาด้วยพวงมาลัย 50 พวงเมื่อสำเร็จนะคะ 50 พวงเมื่อสำเร็จ ถ้าอย่างนั้นยายหอมก็จะขอนะคะ ขอพรหลวงปู่นะคะ ว่านะคะ ให้มีคลิปปังๆ นะคะ ให้พี่น้องนะคะ เข้ามาสนอกสนใจในคลิปศาสนาของเฮาบ้างเนาะ เฮาก็จะวนไปที่วัดบ่อยๆ นะคะ วัดนั่นวัดนี้อยู่เรื่อยๆ นะคะ ถ้าเฮาคลิปปังมื้อใดนะคะ สิชวนหมู่นะคะ เอามาลัยนะคะ มาถวายหลวงปู่ทันใจของเฮานะคะ ดอกมะลิ 50 พวง หรือดอกมะลิผสมกับดอกดาวเรือง แล้วก็จะร้อยมาเลยนะคะ มีมะลิอยู่หั่นต้นหนึ่งนะคะ ร้อยมาเนาะ เอาซื้อมะลิมาเพิ่นมานั่งร้อย แล้วก็สั่งเพิ่นก็ได้เนาะ 50 พวงนะคะ มาถวายเนาะ ให้ได้รับเงินเดือนไวๆ เด้อพี่น้องนะคะ ให้ได้รับวิวรับคลิปสวยๆ ปังๆ เนาะนะคะ มียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านพู้นละพี่น้องนะคะ คันได้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะนะคะ ช่องน้องข้าวหอมนฤมลแชนแนลเนาะนะคะ กะสิพาพี่น้องเอาพวงมาลัยมาถวายอีกเนาะนะคะ ให้ได้รับเงินจากพี่ยูก่อนเด้อนะคะ ให้สมมุ่งมาดปรารถนาโดยเร็วพลันเนาะนะคะ ได้มื้อใดก็คือนั่นละ มื้อนั้นละนะคะ สิพามาอีกนะคะ เอาน้ำหวานน้ำต่างๆ มาถวาย แล้วก็ให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไวๆ ให้เงินเข้าเป้าอย่างเร็วนะคะ อย่างแบบพอได้มีค่าน้ำมูกน้ำมัน แล้วก็ได้เฮ็ดศีลเฮ็ดทานนำเพิ่นเนาะนะคะ นั่นล่ะ เพิ่นว่าให้ขอเทื่อเดียวอย่างเดียว ก็ขอเงินจากพี่ยูแหละพี่น้องนะคะ เพราะว่าพินก็กรอกบัตรผ่านแล้วนะคะ บัญชีธนาคารก็กรอกผ่านหมดแล้วเนาะ เป็นองค์เทวดา แล้วก็ถ้ำนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดน้ำตกเนาะ นี่เป็นถ้ำนะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่เพิ่นยืนอยู่ตรงนั้นเนาะนะคะ เพิ่นก็สร้างสำเร็จแล้ว ถ้ำเพิ่นก็สำเร็จแล้วเด้อพี่น้องนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ได้รับบุญรับกุศลนะคะ ไปนำกันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนทุกท่านเนาะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ให้ประสบความสำเร็จไปนำกัน แล้วก็มันๆ ปังๆ เนาะพี่น้องนะคะ วันที่ 1 เนาะนะคะ ให้ถืกผู้ข้ากับพี่น้องนั่นแหละไปนำกันเนาะ ให้มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อพี่น้องนะคะ อธิษฐานเอานะคะ อันนี้บ่ได้ขอพรเพิ่นก็แบบว่าบ่แม่นบนบานศาลกล่าวดอก ก็แบบว่าคันได้นะคะ คันได้ทุกอย่างที่เฮาคาดหวังว่าจะได้ เฮาก็เอามาลัยนะคะ มาถวายเพิ่นเนาะ เอาพวงมาลัยมาถวายปู่ ถวายหลวงพ่อทันใจ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ พาพี่น้องมารับเอาแต่สิ่งดีๆ เนาะ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดแนวฉันเพลนะคะ คือจะถึงเวลาเพลแล้วเนาะนะคะ เพิ่นกำลังพาเด็กน้อยนะคะ อบรมปริศนาธรรมเนาะนะคะ เดี๋ยวเสียงเพลงจะเข้ากล้องนะคะ เราขยับออกเนาะ ว่ามีจิตอาสาเด็กน้อยกวาดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แต่หลวงปู่ข้างในจะมีเพลงสอนเด็กๆ เนาะ เดี๋ยวเราขยับมาทางนี้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เสียงเข้าเนาะ นี่เป็นถ้ำเนาะนะคะ ถ้าแม่นหลวงปู่เพิ่นออกจากถ้ำไปว่าหั้นล่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นบ่หวงบ่แพงดอกนะคะ เพิ่นใจดีใจดี เพิ่นเป็นเจ้าคณะจังหวัดเนาะนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่วัดบูรพาเฮาเนาะนะคะ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมารับชมนะคะ ตาติงตาซิงสวยๆ งามๆ เนาะ มีของเพิ่นนะคะ มีของนะคะ พระมีทุกอย่างทุกสิ่งอยู่ในนี้รวมหมดนะคะ นี่หลวงปู่นะคะ มากราบสักการะหลวงปู่นะคะ ปุ๊บ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดบุญมาถวายอาหาร หวานคาวหรือน้ำปั่น น้ำบักนาว น้ำหยังกะสิไปปรึกษากับหมู่ใหม่เนาะ สิเฮ็ดพามาใหม่นะคะ เป็นสิ้นเดือนไปแล้วพุ้นละพี่น้องนะคะ เราจะพาพี่น้องมาอีกเทื่อหนึ่งพร้อมอาหารหวานคาวเนาะ หรือน้ำปั่นน้ำหยังที่เฮาสิตกลงกันได้ว่าไผสิเป็นคนเฮ็ด สิเอาอีหยังแหน่นั่นล่ะนะคะพี่น้องนะคะ หลวงปู่เจ้าขา ลูกหลานมากราบสักการะเด้อเจ้าค่ะ ให้ลูกหลานนะ แล้วก็เอฟซี แล้วก็พี่น้องที่เข้ามารับชม ได้รับศีลรับพรจากหลวงปู่นำเด้อเจ้าค่ะ พระอาจารย์พุทธาจารย์โตนะคะ พระอาจารย์ พระสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีเด้อพี่น้องนะคะ นี่คือพระอาจารย์หลวงปู่โตเด้อพี่น้องนะคะ อธิษฐานเอาเด้อนะคะ หลวงปู่โตเด้อพี่น้องนะคะ ให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข แล้วก็ชีวิตก้าวหน้าเนาะ เจริญมั่นคง แล้วก็ให้การงานสำเร็จ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเนาะ โชคลาภวาสนามานำกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ข้าวหอมนฤมลแชนแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนำเด้อพี่น้องนะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนำแน่นะคะ จะพาพี่น้องไปทางสายบุญนะคะ เพื่อให้พี่น้องได้รับพรนะคะ จากหลวงปู่โตนะคะ พระพุทธจารย์โตนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากมายนะคะ ให้ทุกท่านมีความสุข หมานๆ ปังๆ เฮงๆ เด้อพี่น้องนะคะ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อนะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องเนาะนะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ